ข้อ2นะครับจงหานิเสธของข้อความต่อไปนี้นะครับ ข้อ 2.1 นะครับเขาบอกว่า sum x ของ x บวก2เนี่ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ก็คือว่า เรามีการเติมนิเสธเข้าไปในตัวนี้ครับเนี่ย แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราต้องมีการกำหนดนะครับ px นะครับให้เป็น x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่านิเสธใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ นิเสธของ sum x ข้างในก็จะเป็น px ใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับการกระจาย sum การกระจายนิเสธเข้าไปใน sum x เนี่ยมันก็ต้องกระจาย ใน sum x และในวงเล็บนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายเนี่ยก็คือจากเปลี่ยน sum เป็น all นะครับ แล้วก็ต้องกระจาย ตัวนี้ครับ นิเสธเนี่ยเข้ามาในวงเล็บด้วย ก็จะกลายเป็นนิเสธ px นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องมีการเปลี่ยนกลับนะครับ โดยที่ all x เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ปกติเนี่ยเราให้ px เนี่ยมันเป็น x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้าเป็นนิเสธก็ตรงข้ามถูกไหมครับ ก็คือเป็น มากกว่านะครับ0โอเค ครับ ทีนี้ข้อ 2.2 นะครับเขาบอกว่าall x นะครับจุดๆๆถ้า all x จุดๆๆแล้ว sum x จุดๆๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีการกำหนดอะไรครับกำหนด px นะครับ โดยเราจะให้ px เป็น x เท่าไม่เท่ากับ 0 และ qx เนี่ย จะเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ0เอ้ยไม่ใช่มากกว่า0นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็นการกระจายนิเสธเข้าไปในวงเล็บใหญ่ที่มี all x px ถ้า px แล้ว sum x นะครับของ qx แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยถ้าเราต้องการกระจาย นิเสธนะครับ เข้าไปยัง ถ้าแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำโดยตรงได้ครับ มันต้องเปลี่ยนถ้าแล้วเนี่ย ให้เป็นอะไรครับ ให้เป็นหรือก่อนโดยใช้สมบัติของอะไรครับ ถ้าสมมุติพี่มีสี่เหลี่ยมแล้ว ถ้าสามเหลี่ยมเลยเอ้ยถ้าสี่เหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะสมมูลกับ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นนิเสธของสี่เหลี่ยม แล้วก็หรือด้วยสามเหลี่ยมนะครับ สังเกตนะครับ ตัวหน้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับ จากตอนแรกที่ไม่มีนิเสธกลายเป็นมีนิเสธหรือจากตอนแรกมีนิเสธมันจะกลายเป็นไม่มีนิเสธแต่ตัวหลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนด้านในก่อนนะครับ เดี๋ยวลบดีกว่ามาเขียนตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้แล้วกันโอเคเหมือนเดิมนะครับนิเสธยังเหมือนเดิมนะครับเราก็อะไรครับ ไอตัวหน้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นนิเสธเนาะก็จะเป็น นิเสธตัวนี้นะครับ ตัวหลังเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เชื่อมด้วยหรือนะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเราเห็นตัวนี้ไหมครับ มันมีนิเสธถูกไหมครับต้องกระจายนิเสธเข้าไปใน rx แล้วก็ px ถูกไหมครับ ซึ่งเราจะกระจายได้ยังไงครับเราก็จะกระจายได้ กระจายเข้ามาในยังrx มันก็จะกลายเป็น sum x นะครับกระจายเข้าไปในวงเล็บก็จะกลายเป็นนิเสธของ px นะครับ ยังมีนิเสธครอบใหญ่อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยหน้าที่ของเรานะครับก็คือนะครับมาถึงแล้วเราต้องกระจายตัวนี้ครับเข้าไปยังตัวนี้และกระจายเข้าไปยังตัวที่2ถูกไหมครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็น หรือถูกไหมครับเราต้องมองให้มันเป็นแบบนี้ครับ มองให้มันเป็นแบบนี้ครับสมมติเรามีนิเสธของ สี่เหลี่ยม หรือ สามเหลี่ยมเนี่ยเราจะพบว่าอะไรครับ เราจะพบว่ากระจายเข้าไปเนี่ยแน่นอนการกระจายนิเสธเข้าไปยังหรือเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นและถูกไหมครับ แล้วก็ตัวหน้าและตัวหลังเนี่ย ต้องมีนิเสธด้วยนะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออะไรครับ เวลากระจายนิเสธเข้าไปในนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นนิเสธ ของตัวหน้า และนิเสธของตัวหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากและเป็นหรือนะครับแล้วก็เติมนิเสธเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงต่อครับก็ต้องมีการกระจายอะไรครับกระจายนิเสธเนี่ยเข้าไปยังซัมถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น rx นะครับแล้วก็ กระจายนิเสธเนี่ยครับเข้าไปในวงเล็บนะครับนิเสธเจอนิเสธก็ หายเนาะก็จะกลายเป็น px ธรรมดานะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยและธรรมดานะครับ กระจายนิเสธเข้าไปยัง sum x นะครับก็จะกลายเป็น rx นะครับ แล้วก็กระจายนิเสธนะครับเข้าไปยัง qx นะครับก็จะกลายเป็น นิเสธของ qx นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ มาแปลงเป็นคำตอบนะครับเนื่องจากข้างล่างเขียนไม่ได้แล้วเนาะ แต่ว่าเรารู้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็เปลี่ยน px เนี่ยแล้วก็นิเสธ qx เนี่ยให้มันเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับ อันแรก rx ของ px px ก็คือ x เท่ากับ0นะครับและนะครับ rx นิเสธ q นิเสธ q ก็คือจากมากกว่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบนะครับ